สวัสดีครับผมโคชฟ้าใสพึ่งอุดมนะครับวันนี้รับหน้าที่ให้ความแนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายและก็พภชนาการสำหรับผู้เข้าร่วมรายการ ATI Power ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเจอกับผู้เข้าร่วมกิจกรรม Transform by ATI Power นะครับในวันนี้เนี่ยก็จะได้เจอกับน้องๆหลายๆคนซึ่งก็จะมา เข้าร่วมกิจกรรมด้วยเ,เหตุผลแล้วก็แรงบันดาลใจที่แตกต่างกันก็ก็ยินดีนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้เจอกับทุกคนที่มีความตั้งใจที่จะจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง สิ่งที่เปลี่ยนไปในตัวเองก็คือน้ําหนักด้วยนะครับน้ำหนักที่ลดลงมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเองเพึงพอใจครับก็รู้สึกว่าน้ําหนักน้ําหนักลงนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวแบบเพียวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆไม่อยากจะเป็นผู้หญิงแบบอุย้ยผอมแห้งสกินนี่อะไรอย่างเงี้ยอยากจะเป็นผู้หญิงที่แบบอุย้ยมีสุดทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบจริงๆก็อยากมีสิกแพคสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตั้งใจว่าแบบอ่ช่วง หลังเมษาคะ่ะจะถ่ายพีวดดิง้งก็อยากจะถ่ายแบบช่วยน้ำอยากจะเป็นแบบนางเอกบนปกมิตยสารสักครั้งเป็นที่น่าพอใจมากเลยครับก็คือเดินมาไกลแล้วเหมือนกันก็คือด้วยน้ำหนักลดมามากประชับขึ้นก็เลยแบบไปไหนมาไหนที่สะดวกขึ้นมากเลยใช่ครับก็คือแบบว่าไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วคือแค่เดินแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วหอบแล้ว ขึ้นบันไดไม่กี่ขั้นนี่ก็หอบแล้วแล้วตอนนี้ก็คือชีวิตมีความสุขมากค่ะใครชวนไปกินอะไรก็แบบกินได้ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องทําอาหารกินเองทุกวันอะไรเงี้ยใช้ชีวิตข้างนอกได้แล้วกเ็เมื่อกี้เช็คอัพมาก็คือไขมันลดลงค่ะแต่ว่าน้ําหนักเพิ่มขึ้นก็คือเป็นกล้ามเนือ้อใช่ก็แล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะว่ายกหนักยกหนักได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแรงออกกําลังกายมากขึ้น